สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 5 เคล็ดลับที่ชาวสโตอิกใช้รับมือกับคนหยาบคายนะครับ ผมได้ไอเดียมาจาก Daily Stoic นะครับ 5 Stoic Tips for Handling Rude People นะครับ 5 เคล็ดลับที่ชาวสโตอิกใช้ในการจัดการกับคนหยาบคายนะฮะ แต่ว่าจัดการก็ไม่เชิงผมว่ารับมือดีกว่านะ คือ 1เนี่ย ปล่อยให้คนหยาบคายได้ประโยชน์ไปครับ 2. การแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการไม่เป็นเช่นนั้น 3. ก้าวออกจากอัตตาตัวเองครับ 4. พยายามที่จะไม่แยแสกับความเห็นคนอื่นครับ 5. ยอมรับว่าไม่มีใครหรอกที่จะหนีพ้นคนหยาบคายนะครับเนี่ย นี่เป็นเคล็ดลับที่ชาวสโตอิกใช้รับมือครับกับคนหยาบคายนะครับ จะว่าไปแล้วนะสโตอิกมันก็จะมีสิ่งที่คล้ายกับแต่ว่า CBT ก็มาจากสโตอิกครับคือว่าเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ มีคนหยาบคายทำอะไรสักอย่างครับที่มันกระทบกับความรู้สึกคุณนะต่อมาคือความท้าทายนะว่าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นอย่างไรครับตรงนี้สำคัญครับถ้าคุณ work นี้ได้นะ อารมณ์จะมีผลกระทบอารมณ์ครับถ้าคุณมองในเป็นกลางนะอารมณ์จะเป็นกลางครับพฤติกรรมคุณจะราบรื่นครับแต่ถ้าคุณตีความเป็นลบนะฮะอารมณ์ลบเนี่ยพฤติกรรมคุณจะเดือดแค้นฮะพอเดือดแค้นนี่ความเครียดเข้ามาแล้วครับสุขภาพจิตไม่ดีครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยทางเลือกเราคืออะไรครับพยายามที่จะให้คุณค่านะครับให้ value นะครับกับคนหยาบคายแบบเป็นกลางมากสุดครับอย่าได้ดึงตัวเองให้เป็นลบเด็ดขาดถ้าเป็นลบเนี่ยแย่ครับคุณจะมีความทุกข์นะนี่เป็นเป้าหมายของบทความนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะดีเทลนะฮะปล่อยให้คนหยาบคายได้ประโยชน์ไปครับอย่างเมื่อกี้นะเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้นี่คืออะไรครับถ้าคุณเห็นคนที่เขาง่ายๆแล้วกันนะคุณต่อคิวซื้อของครับแล้วมีคนลัดคิวเนี่ยนะลัดคิวแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยนะคุณก็สามารถที่จะโต้แย้งได้นะใช่ไหมโต้แย้งได้ถ้ามันเคลียร์ก็โอเคครับหรือว่าอาจจะให้เจ้าที่เขามาดูแลก็ได้ครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆเว้ยหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่รีบร้อนอะไรชีวิตคุณก็ไม่รีบร้อนอะไรก็ปล่อยไปครับให้เขาไปก่อนก็ได้ครับเพราะอะไรครับสโตอิกบอกว่านะว่าบางทีเนี่ยนะสิ่งที่ เป็นเบื้องหลังนะขับดันให้เขาทำสิ่งนั้นเนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มัน จำเป็นจริงที่เขาต้องทำนะ เขาจะไม่ต้องหน้าด้านเพื่อทำนะครับ คุณไม่รู้หรอกว่าความจริงแล้วเขาเป็นอะไรเขาเจออะไรมาบ้างนะเนี่ยผ่านมาบ้างนะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณมีเวลาถ้าคุณไม่รีบร้อนนะ จงเผื่อแผ่ ความเห็นอกเห็นใจครับ แล้วก็ใช้ตรงเนี้ย เป็นบทเรียนครับ ในการฝึกความอดทนครับ เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ เป็นประโยชน์กับคุณในระยะยาวครับนะ ช่วยคุณได้ระยะยาวว่าอะไรครับคุณฝึกครับ ฝึกความสามารถในการทนหนึ่ง ฝึกความเห็นใจด้วยนะครับ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะ ถ้าคุณ สามารถที่จะมองได้นะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องยากนะที่ว่า คุณไม่เดือดไม่แค้นนะเวลามีใครมาต่อคิวคุณเนี่ย ยกเว้นว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่มีธุระอะไรอ่ะก็ไม่เป็นไรก็มันไปเถอะบางทีมันก็เร่งรีบไปนะ ก็ให้โชคดีแล้วกันวันนี้ฮะ ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับนะเป็นเรื่องที่ดีนะในการฝึกฝนเนี่ย มาข้อ2ครับ บอกตัวเองนะว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการไม่เป็นเช่นนั้นนะ เซเนกาเขียนว่า มีใครคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่จะ เตะล่อหรือกัดสุนัขไหม ก็คือ ถ้าหมาเห่าก็อย่าไปกัดกับหมาครับนะฮะใช่ไหม เมื่อไม่มีคนทำร้ายเรา หรือทำให้เราโกรธนั้น อย่าได้โกรธ ตอบครับ อย่าได้โกรธขอบเพราะว่าสโตอิกบอกนะนี่เป็นสโตอิกนะซึ่งมันสุดโต่งนะผมว่า5ข้อนี้สุดโต่งเลยนะ แต่ เป็นสิ่งที่ถ้าคุณทำได้นะคุณจิตใจสูงเลยคุณคนที่แบบนะฮะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นมากกว่าคน 99% เลยถ้าคุณทำได้นะ เอพิกเตตัสบอกว่านะ ถ้าเขาอารมณ์เสียกับอะไรสักอย่างเนี่ย เขาเองจะต้องถูกตำหนิมากพอๆกันเลยนะ และเขาบอกว่า ถ้าเขาถูกวิจารณ์เนี่ยนะ เขายังสามารถแปลให้เป็นเรื่องตลกได้โดยการบอกว่า ถ้าคนวิจารณ์เนี่ยรู้จักเขาจริงๆนะเขาจะวิจารณ์แรงกว่านี้อีก มีเรื่องให้สาวไส้เยอะแยะเลยครับเขาตลกครับไอ้นี่รู้น้อยแล้ว <laughs> ที่จริงฉันมีข้อเสียเป็นร้อยนี่พูดได้ข้อเสียข้อเดียวมันกระจอกมันเลยธรรมดาเนี่ย เป็นการปรับครับเนี่ยแบบนี้ฮะเห็นไหมครับว่าเนี่ย ปรับเหตุการณ์ที่ชาวบ้านมองลบให้เป็นกลางเป็นบวกได้ครับนี่คือยอดคนแล้วครับ ยอดคนแล้วข้อนี้ยอดคนนะทั้งข้อแรกข้อ2นะ เนี่ยข้อแรกเนี่ย ปล่อยคนหยาบคายได้ประโยชน์ไปนะ ปล่อยวางครับนะ การแก้แค้นที่สุดคือการไม่เป็นเช่นนั้น ปล่อยวางครับอย่าลดตัวไปครับอย่าลดตัวไปเป็นคนประเภทเดียวกันนั้นฮะโอ้ทำได้นะครับคุณเนี่ย ผมว่าบรรลุธรรมครับคุณเป็นศาสดาเป็นพระอรหันต์ได้เลยนะฮะเนี่ย ทำได้ก็ดีนะตั้งใจครับลองนี่ ชีวิตหนึ่ง ทำไม่ได้แบบนี้จะดีมากเลยนะครับ ต่อมาครับต่อมานี่เป็นข้อที่3นะครับ เขาให้เราเนี่ย ก้าวออกจากตัวเองครับนะก้าวออกจากอัตตาตัวเองแล้วกันนะครับก็คือว่า เขาให้มีการใช้แนวคิดของ มาคัส ออเรเลียสครับ เมื่อคุณเจอสถานการณ์นะที่คุณเจอคนหยาบคายให้คุณอารมณ์เสียนะ ให้ครับ ให้ซูมออกครับคือว่า ถอดจิตตัวเองครับจินตนาการนะว่าคุณกลายเป็นวิญญาณลอยไปข้างบนครับแล้วก็มองลงมาครับเห็นตัวคุณเนี่ยนะ อยู่ในเหตุการณ์นะครับซึ่งความจริงนะ พอคุณมองจากข้างบนเนี่ยคุณจะมองเห็นภาพใหญ่ครับ จะเห็นว่าคุณนั้นเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของสังคมครับ ปัญหาที่คุณเจอนะ ความโกรธที่คุณกำลังปะทุขึ้นมานั้น ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับ เป็นเรื่องขี้ปะติ๋วมากเศษเสี้ยวน้อยมากสำหรับภาพใหญ่ครับ สำหรับโลกทั้งโลกเนี่ย ที่คุณซูมไปไกลๆนะโอ้โหคุณเห็น แค่เมฆครับเห็นแค่ถ้าคุณดูภาพโลกจากนอก จากอวกาศนะเห็นแค่ว่าสีฟ้าครับสีฟ้าแล้วมีเมฆขาวๆใช่ไหมวนอยู่วงกลม คุณอยู่ที่ไหน คุณไม่มีตัวตนเลยไหมงั้นเนี่ย เมื่อคุณ ไร้ตัวตนมากเมื่อจากนอกโลกเนี่ย ทำไมคุณต้องเอาความโกรธนั้น มาเป็น เหมือนกับทำให้คุณเนี่ย ชีวิตคุณ มันแย่ด้วยล่ะ มันก็จะมาเนี่ย ทำให้คุณนะครับ มองสถานการณ์เป็นกลางครับ พอเป็นกลางแล้วเนี่ยอารมณ์ไม่เกิดแล้วสบายแล้วคุณ ไม่มีความเครียดแล้ว คนที่มีความเครียดนะครับ จำเลยนะนี่เป็น งานวิจัยนะว่า ถ้าคุณเครียดเมื่อไหร่นะคุณโกรธเมื่อไหร่นะ ความดันขึ้นครับ มีผลต่อภูมิคุ้มกันนะครับ ความเครียดทำให้คุณมีโรคภัยมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เป้าหมายนะครับ อย่าให้ใครมาทำให้คุณเครียดได้ครับ เพราะว่า เอพิกเตซัสบอกว่านะ ถ้าคุณอารมณ์เสียนะครับ คุณเอง ต้องถูกตำหนิพอๆกันเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับ คุณไม่รู้จักวิธีการสลายความเครียดครับเนี่ย ดังนั้นวิธีการดีสุดคืออะไรครับเนี่ยถอยตัวเองไปข้างบนครับซูมจากด้านบนครับ ว่าเรานั้น ตัวตน ไม่มีครับ ไม่มีตัวตนให้ยึดให้ถือเนี่ย ความโกรธก็ ไม่มีตัวตนเช่นกันนะครับ ต่อมาครับข้อ 4 พยายามที่จะ ไม่แยแสความเห็นคนอื่นครับ พยายามที่จะไม่แยแสความเห็นคนอื่นเพราะว่า เรามีความทุกข์ส่วนใหญ่เนี่ย เราคาดหวังครับคาดหวังให้คนอื่นนั้น please กับเราครับ เราต้องการให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราด้วยความเคารพเสมอครับ ซึ่งเป็นความคาดหวังที่ไม่สมจริงครับ เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรครับ ทุกคนนั้น ต่างก็มี priority ชีวิต ที่ไม่เหมือนกันนะเปรียบเทียบง่ายๆเลยคุณขับรถยนต์เนี่ยนะ คุณต้องการขับรถไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยแบบราบรื่นนะ ไม่อยากให้ใครมาปาดหน้าปาดซ้ายปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็จี้ตูดคุณเนี่ย อึดอัด ทุกข์เครียดครับ แต่ด้วยความที่เราอยู่ บนท้องถนนซึ่งท้องถนนเป็นอะไรที่ มันสะท้อนอีโก้อัตตา ธาตุแท้ของคนครับ บางคนก็รีบร้อนบางคนก็เชื่องช้านะ แต่ละคนก็มี priority มีบุคลิกมีนิสัยที่แตกต่างกันนะมีความรีบร้อนรีบเร่งที่แตกต่างกันบางคนก็อยากไปช้าๆ บางคนก็ขับแช่ เลนนะ ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณสะดวกสบายหรอกครับเพราะว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความหลากหลายนั้นเนี่ย ถ้าคุณคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นไม่มีใครมาทำให้คุณ รู้สึก ไม่สบายใจทุกข์ใจหรือไม่พอใจเนี่ยไม่มีทางครับต้องเจอแล้วครับเพราะงั้นเนี่ย ยอมรับความจริงซะไปข้อ5ครับคือไม่มีใครครับที่จะหนีพ้นคนหยาบคายครับ ก็แม้แต่เนี่ยมาคัส ออเรเลียสนะครับจักรพรรดินะครับจักรพรรดินะครับที่อดีตเขาเรียกว่าเป็นเจ้าชีวิตนะครับยังบอกว่าครับเมื่อคุณตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะ ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความจริง ที่ครับ ที่คุณจะต้องเจอ คน ชอบมา แหย่มมายุ่งกับคุณฮะเนรคุณครับ หยิ่งยโสไม่ซื่อสัตย์อิจฉาริษยาและบูดบึ้งครับนี่ครับ ขนาดมาคัส ออเรเลียสซึ่งเป็นจักรพรรดิยังต้องเจอคนที่หยาบคายนะครับดังนั้นเนี่ยโหคุณน่ะ เป็นคนธรรมดาครับนะ หาเช้ากินค่ำนะ ไม่มีใครสรรเสริญคุณน่ะคุณแทบจะเป็น nobody นะฮะดังนั้นเนี่ยทำไม การเป็น nobody เนี่ยจะต้องไม่เจอคนที่ หยาบคายแล้วไม่ใช่ครับ ยิ่ง nobody เนี่ยโอ้โหคนหยาบคาย ยิ่งไม่แคร์กันนะครับ ดังนั้นยอมรับความจริงซะ ว่าคุณ หนีไม่พ้นคนหยาบคายแล้วครับ มันมีอยู่เสมอครับทุกหนทุกแห่งนั้นยอมรับซะ แค่ยอมรับครับยอมรับว่ามันเรื่องเนี้ย เราหนีไม่พ้นเนี่ยแสดงที่เราจะ พยายามคาดหวังคาดคั้นหรือพยายามที่จะต่อสู้เพื่อจะให้คนหยาบคายนั้นเป็นคนดี ลำบากแล้วครับเครียดครับ พฤติกรรมแย่ครับนะดังนั้นเนี่ย ยอมรับซะว่า มันเป็นเช่นนั้นเองอะปล่อยวางซะ ความเครียดลดลงครับนี่ครับนี่เป็นหลักการง่ายๆที่เราเอาไปประยุกต์ใช้เลยนะครับว่าเนี่ยถ้าเจอคนหยาบคายนะ ลองเอาไปใช้ดูครับ บางเรื่องทำยากครับก็ไม่เป็นไรครับ จำไว้ก่อนจดไว้ก่อน บางเรื่องทำง่ายเนี่ย เอาไปลองประยุกต์ใช้ดูรับรองว่าแค่ทำได้สักข้อหนึ่งนะผมว่าชีวิตคุณ ดีขึ้นแน่นอนครับอย่างน้อยนะเครียดน้อยลงครับ ความโกรธลดลงแน่นอนครับก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ